ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2568 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง Ucพระโคซิ่ง 101 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีงัวยกชุด 3 ตัว มาแบ่งพี่น้องเกษตรกรคนทุนน้อยครับ วัวทางช่องเราจะส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรก เก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตร ทางช่องก็จะส่งทั่วประเทศ ท่านใดสนใจโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด อ่ะ ชุด 3 ตัว ในราคา 14,700 ท่านสิได้งัวแบบใดครับพี่น้องครับ หนึ่งแหละครับ ได้แม่ลูกผู้ ลูกชายอายุ 5 เดือน ลูกชายจะเลยดีๆ กระทั่งเพชรบุรีมักคัก มักคักครับ งัวแบบเนี้ย เอาไปเป็นงัวลานเนี่ย หูตั้งๆ หูกระต่ายนี่ครับ ตั้งคอบ่มี เป็นไปเป็นงัวลาน เป็นไปตอนแลน นี่ตัวแม่เพิ่นครับ สูง 120 บวกลบ แม่รุ่นท้องนะครับ เป็นงัวลูกแรก ก็จ่อยเนี่ยธรรมดา งัวลูกแรกเป็นทุกตัวครับ ขาน้ำเลี้ยงเนี่ย งัวเป็นหลายตัวครับ นี่ครับ แต่ว่าแขนลาขาเกิ่งครับพี่น้อง อ่ะ พร้อมด้วยเล่ อายุ 14-15 เดือน ตัวนี้ครับ ส่วนสูงกะแม่น 20 บวกลบครับพี่น้องครับ นี่ครับ ในราคา 14,700 ท่านสิได้งัวสามตัวครับ ถ้าจ่ายเงินอยู่หน้าบ้านเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาอย่างกะ อย่าโกหกกัน ถ้ามั่นใจว่าอยากได้จริงๆ ถึงโทรมาครับ ถ้าภาษาอีสานก็ว่า อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันครับ อย่าโทรเอาความสะใจ ให้เห็นใจคนขายนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าไม่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆ ทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ งัวไปถึงบ้านถึงซองก็ยังเก็บเงินได้ครับพี่น้องครับ สั้นๆ แต่ว่าได้ใจความครับพี่น้องครับ ย้ำอีกทีหนึ่งครับ 14,700 ได้วัวสามตัว โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนหมู่นี้ก็สินำจัดส่งครับ โคมนั่นก็อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โคมนี้ก็อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนงัวเนี่ยพี่สาวว่าสิมาเมืองมาแลงก็เลยเอาไว้ก่อนครับ ท่านได้ถ่ายลงครับ สายขุนสายเลี้ยงกับพ่อได้ครับ งัวเล่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ